สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องวิถีคนจะผอม Channel ยังอยู่กับหลังเหมือนเดิมเลยในรายการครัวคนผอม วันนี้เพื่อนๆในออฟฟิศหลังอยากจะกินเครปกันมากหลังก็เลยแบบว่าหลังมาทำเครปกันดีกว่า หลังยังคงคอนเซปต์เดิมนะคะที่เปลี่ยนอาหารขยะให้เป็นอาหารที่มีประโยชน์นั่นเองไปเลยค่ะเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าเอาหม้อมาวันนี้เราจะใช้แป้งแอลมอนด์นะคะ250 กรัมเราจะไม่ใช้แป้งสาลีเลยนะทุกคนเพราะว่าแป้งแอลมอนด์เนี่ยมีแคลที่น้อยแล้วก็มีไขมันดีด้วยมาหลังจะทยอยใส่ดีกว่าเนี่ยทุกคนปกติอ่ะร้านเครปทั่วไปอ่ะเขาจะใช้แป้งสาลีใช่ไหมแต่ว่าเราเปลี่ยนมาเป็นแป้งแอลมอนด์แทนมันจะเป็นแบบว่าเนื้อหยาบอ่ะทุกคนมันจะไม่เหมือนแป้งสาลีอ่ะเพราะว่ามันเป็นเม็ดแอลมอนด์ปน เพื่อนๆในออฟฟิศของเราต้อง healthy โอเคพอมาถึงตอนสุดท้ายหลังจะใส่เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชา ใส่แล้วนะคะ แล้วก็ร่อนรวมกันไปเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวหลังขอเคลียร์บนโต๊ะก่อนเพราะว่าเหมือนผ่านสมรภูมิมาหลากหลายมากเดี๋ยวเราเอาแป้งที่เราร่อนกับเบกกิ้งโซดาเสร็จแล้วเนี่ยเอาไปตั้งไว้ข้างหลังก่อนค่ะแล้วก็เราก็จะเอา อุ้ย น้ำพอง โอเคหลังก็จะใช้หม้ออันแสนน่ารักของเราเหมือนเดิมอันดับแรกนะทุกคนหลังจะใช้ไข่ทั้งหมด2ฟองตอกลงไปเลย แช่เด้ อย่างซับ และนี่คือส่วนสำคัญเลยค่ะทุกคนหลังจะใช้น้ำตาลหญ้าหวานแทนน้ำตาลปกตินะคะเพื่อความ healthy ของเราทุกคนจะใช้แบบเกล็ดแบบผงหรือแบบน้ำได้หมดเลยหลังใช้ทั้งหมด80 กรัม ใส่ลงไป เราจะใช้เป็นตะกร้อมือในการคนนะคะ ใครมีช้อนส้อมใช้ช้อนส้อมได้ มีตะกร้อไฟฟ้าก็ใช้ได้เลยนะคะทุกคนเอาที่สะดวก หลังจากคนให้น้ำตาลกับไข่เนี่ยเข้ากันเลยนะให้น้ำตาลเนี่ยละลายนะคะนี่ ต่อมาหลังก็จะใส่ นมจืด ไขมันต่ำ 200 ml นะคะแต่ถ้าที่บ้านใครมีนมแบบไหนสะดวกนมแบบไหนเอานมนั้นเลยจะเป็นนมแอลมอนด์หรือนมที่มีไขมันต่ำยี่ห้ออะไรก็ได้ใส่ลงไปเลย โอเคคนเห็นปะ น้องก็จะเข้ากันอย่างนี้ ก็จะใส่เป็นน้ำปูนใสทั้งหมด 150 ml เพื่อเพิ่มความกรอบให้กับเครปของเราค่ะทุกคนใส่ลงไปเลย นี่เอาช้อนชาเราดีกว่า ช้อนชาของหลังเป็นอย่างนี้ นี่คือช้อนชาของหลังที่หลังใช้ เกลือนะคะที่หลังใส่ไปเมื่อกี้ทั้งหมดครึ่งช้อนชานะคะไม่ต้องใส่เยอะทุกคนเดี๋ยวเค็มที่เราใส่เกลือเนี่ยเพราะว่าเราอ่ะตัดเค็มหวานนะถ้าเราไม่ใส่เกลืออย่างเงี้ยมันจะมีแต่หวานโดดอ่ะ อันนี้เราจะใส่กลิ่นวานิลาทั้งหมด1ช้อนชาครึ่งเพื่อเพิ่มความหอมของเราใส่ลงไป อันนี้ในส่วนของน้ำเราก็คนทุกอย่าง นี่เป็นสีแบบ นวลๆแบบนี้ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวหลังจะเอาส่วนที่เป็นแป้งที่เราตั้งไว้นี่มาผสม หลังจะทยอยใส่เป็น3ส่วนหรือ3ครั้งทุกคนเพราะว่าถ้าหลังใส่ไปหมดเลยเนี่ยมันจะทำให้แบบคนยาก นี่จะใส่ลงไป ตักใส่ เห็นปะ ครั้งที่2พอเป็นส่วนที่3เนี่ยแป้งจะเริ่มข้นขึ้น เห็นปะ แป้งเริ่มข้นแล้วคนมันจะไม่ข้นเท่าแป้งสาลีนะคะแต่หลังรับรองว่าอร่อยเหมือนกันแน่ๆเพราะหลังทำแล้ว <laughs> และทีนี้หลังจะทำการแรปปิดเอาไว้นะคะแรปเพื่อที่ไม่ให้อากาศมันเข้านะคะทุกคนเพราะว่าถ้าอากาศมันเข้า เป็นฟอง
ถ้าไม่มีแล็บใช้กล่องได้ปะกล่องแบบปิดฝา
ได้เลยทุกคนถ้าใครไม่มีแรปนะคะสามารถใช้ฟอยล์มาหุ้มปิดได้หรือว่าใช้ฝาใช้จานปิดอะไรก็ได้ที่แบบปิดข้างหน้าเขาอะ ใช้เลยเอาที่ทุกคนสะดวกไม่ต้องเสียเงินซื้อใหม่โอเค แล้วหลังจะเอาน้องเนี่ยไปพักทั้งหมด30นาทีนะคะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนที่น้องเซ็ตตัวแล้วไปจ้า ออเดอร์เพิ่มมาแล้วมีอะไรบ้างเนี่ย
ของเดียช็อกไก่หยอง กี่แผ่นเนี่ยสองแผ่นเหรอสลัดทูน่าพลอยกล้วยช็อกซันวาพริกเผาไก่หยองสลัดบุตพริกเผาไก่หยองทูน่าด้วย แล้วก็พี่ฟ้าช็อกโกแลตกล้วยสตรอเบอรี่
ไปเราไปทำของพี่ฟ้ากันก่อนเลยดีกว่าให้บอสใหญ่เราไปทุกคนเตาดูดิเราซื้อมาเพื่อการนี้เลยอะรู้ว่าหลังซื้อมาจากที่ไหนเราซื้อมาจากที่ Shopee เลย499 บาทเองแถมนี่ด้วยนี่มีครบมีแถมนี่ด้วยซึ่งไม่รู้เอามาทำอะไรอเนกประสงค์เวอร์แล้วก็ส่งไวด้วยนะทุกคนสั่งวันนี้พรุ่งนี้มาถึงเลยอันนั้นก็เวอร์ไปเรามาเริ่มทำเมนูแรกกันเลยดีกว่าค่ะช็อกโกแลตกล้วยแล้วก็สตรอเบอรี่ทุกคนใช้ไฟแบบ อ่อนๆนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเป็นเครป charcoal เนื้อแป้งเวลาที่เราทำแล้วใช่ป่ะทุกคนเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้เวลาที่น้องเซ็ตตัวแล้วอะ เวลาที่แม่ค้าเราไปร้านเคฟอะเขาจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
test แล้วก็ test นี่มีเสียงซูซ่า
ขอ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 
นี่แล้วก็จะมีผ้าเอาไว้เช็ดแล้วก็พอไฟเรารู้สึกว่าไฟมันเริ่มแรงใช่ไหมทุกคนก็ให้ปิดก่อน ปิดแล้วเราก็ค่อยลงแป้งแป้งมันจะขาดเพราะว่ากระทะมันร้อนเกินไป หลังจะโชว์เซียนในการหมุนเพราะหลังทำมาแล้ว3รอบ
เรียนมาเรียนมา
อุ้ยมือสั่นมือสั่น เนี่ยเวลาที่แบบเป็นหลุมเป็นบ่ออะไรเงี้ยทุกคนก็เติมเติมไปได้อุ้ยแต่น้องได้อยู่นะ น้องได้อยู่นะ หอมปะหอมเนาะ หอมอย่างกับเคฟจริงๆเลยอะเวลาที่น้องโดนความร้อนใช่ปะน้องจะเริ่มเป็นฟองแบบนี้เริ่มแห้งเริ่มแบบว่าเวลาที่เราจับไปเนี่ยน้องไม่ติดเรามาเกียมไส้กันเลยดีกว่าช็อกโกแลตนี่ น้ำตาลเขาแค่2 กรัมคือเขาเป็นแอลมอนด์ผสมช็อกโกแลตคล้ายๆนูเทลล่าเลยทุกคนกินได้น้ำตาลน้อยเราไปหาซื้อกันนะคะอันนี้หลังซื้อมาจากใน Shopee จะบอกว่าด้วยความที่ไส้แบบน้องเป็นแบบอัลมอนด์ก็จะทำให้แบบว่าเกลี่ยยากนิดนึง แต่อร่อยมาก เอาสตรอเบอรี่ลงก่อน สวยๆ ไปแล้วนะ1 2 3อึ๊บอุ้ยแน่เราก็ไม่เล่นนะจ๊ะ ขอบคุณสปอนเซอร์ซองจากร้านขายเครปประชาร่วมใจนะคะของพี่ชายของน้องบุ๊ทในออฟฟิศเรา แตกไปหน่อยเพราะว่ามันกรอบอะ่ะ โอเคเราไปดูออเดอร์กันทางของเดียดีกว่าสลัดพิซซ่าสลัดไก่หยองก็ฝากช่องกินดิบกินสุกของน้องเดียด้วยนะคะทุกคนกินดิบกินสุก Channel จะไม่ใช้ซอสพิซซ่าที่เป็นสำเร็จรูปแล้วที่หลังอาจจะใช้ซอสมะเขือเทศไลโคปีนผสมกับซุกี้ของใส่ใจนะคะเขาลดโซเดียมถึง 35% แล้วก็ลดน้ำตาลถึง 60% เลยด้วยไม่มีผงชูรสไม่ใส่วัตถุกันเสีย อัตราส่วนพิซซ่าที่หลังใช้เนี่ยหลังจะใช้1 ต่อ 1ตรงที่มันบางๆทุกคนก็เติมไปได้นะคะ น้องสวยงาม คลิปหน้าเราไปจัดนอกสถานที่กันทุกคนจะไปไหนกันทุกคนเดี๋ยวรอดู ใส่ไส้ลงไปได้นี่ เนี่ยน้องก็จะเป็นแบบผุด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  เป็นฟอง นี่หอมปะหอมมาก เราก็จะใส่สลัดลงไป แล้วก็จะใส่ไก่หยอง นี่เห็นไหมคะเขาทำอย่างนี้ นี่ แค่นี้ เขาใส่ลงไปแค่เนี้ยเคยเห็นนะ แต่ไม่เราใส่ลงไปเลย สงสารเพื่อน
แค่นั้น
มายองเนสเราก็จะใช้เป็นไขมันต่ำ คนก็ราดลงไปเลย ตามด้วยซอสมะเขือเทศ นี่ หอมมาก หอมจริง อึ๊บ อุ้ยโคตรสวย เอ้ย
อุ้ยสวย
ดูดิ แป้งกรอบมาก โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวหลังจะทำอีก4หน้าที่เหลือนะคะ ก็คือออเดอร์ของเพื่อนอีก4แผ่น แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนที่หลังทำเสร็จ ไปจ้าน เอาละค่ะทุกคนเครปที่หลังทำมาวันนี้ก็เสร็จแล้วทั้งหมด 6 ไส้ 6 สไตล์เลยนะ จะบอกให้มาหลังจะเริ่มรีวิวกันชิมรสชาติของเครปที่หลังได้ทำมาวันนี้นะ เริ่มไส้แรกเลย ช็อกโกแลต เนยถั่วแล้วก็คอนเฟกเห็นนะ มาหลังจะชิมให้ดูแล้วนะ
เป็นไงอร่อยปะ
ฟูด แม่งแบบมันๆอ่ะ คือเราเหมือนเรากินแอลมอนด์อ่ะ นึกภาพออกป่ะ
เออ
แบบ เฮ้ยโคตรอร่อยอ่ะ
แล้วก็โดนเนยถั่วแบบมันๆเข้าไปอ่ะวางได้แล้ววางได้แล้วของคนอื่น
เฮ้ย อร่อยจริง ไส้ที่2 พริกเผา ทูน่า แล้วก็คอนเฟก เอาแล้วนะทุกคน หลังจากพี่ชิมในการกินดีแล้ว อันนี้เป็นน่าจะเป็นดีท็อกที่ดี ติดถนนใหญ่ออฟฟิศติดถนนใหญ่ มันก็อร่อยอ่ะ
หัวใจทักพอร์ตอีกปะ
โอเคข้ามไปเลยไส้ที่ 3ช็อกโกแลตไก่หยองเนื้อฮะ
อันนี้ก็คือ คำใหญ่อยู่นะ
มันหวาน คือมันหวานช็อกโกแลตใช่ไหมแล้วมันก็ไปเค็มไก่หยองอ่ะแต่ว่าอันนี้ดีกว่าอันเนี้ยผ่านไป3ไส้อันนี้อร่อยอยู่ค่ะทุกคนลองไปดูนะมันแบบเค็มๆมันๆอ่ะอันนี้ไส้ที่4พิซซ่าสลัดไก่หยองขอชิมก่อน
ผักล้วน
เฮ้ยอร่อยเว้ยอร่อยจริงรสเนี่ยถ้ากินแบบตอนร้อนๆจะได้อารมณ์แบบเบอร์เกอร์อ่ะแล้วถ้าเปลี่ยนไก่หยองเป็นไก่หรืออะไรเงี้ยอร่อยมาก นะไส้ที่5กันค่ะทุกคนอันนี้น่าจะเลิศอยู่อันนี้เป็นไส้สตรอเบอรี่ช็อกโกแลตแล้วก็กล้วย1 2 3อร่อยจริงกัดไปแล้วมันโดนกล้วยใช่ปะมันโดนสตรอเบอรี่แบบหวานเปรี้ยวอ่ะ
และอันสุดท้ายนั้นก็คือ
พริกเผาไข่แล้วก็ไก่สับคล้ายๆโตเกียวใช่อันนี้รสชาติคล้ายๆน่าจะต้องคล้ายๆโตเกียวเพราะมันมีไก่สับนี้ให้ดูเอาแล้วนะนี่อยากลองชิม
ใช่เลยปะ
โตเกียว
มันโตเกียวมากเลยเหรอ
อร่อยมากเอาละค่ะทุกคนหลังก็ขอตัวเอาเค้กที่หลังทำให้เพื่อนเนี่ยไปให้เพื่อนๆชิมก่อนนะแล้วก็หลังจะบอกว่าให้ทุกคนอ่ะถ้าใครจะกินเครปไส้อะไรเนี่ยสามารถ create ได้หมดเลยนะคะให้มัน healthy อ่ะเพราะแป้งเรา healthy แล้วใช่ปะทุกคนก็ต้องกินไส้ที่มัน healthy แล้วโอเคไหมแล้ววันนี้หลังก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะที่แบบติดตามคลิปหลังจนจบให้กำลังใจหลังตั้งแต่คลิปแรกนะคะขอขอบคุณมากๆเลยแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้หลังกันด้วยนะในช่องวิถีคนจะผอมไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย บายบายมูฟมูฟ